ขุดเอากลนปืนขกจันน้อยขุดเอากลนปืนขกได้จากอันละพอหลักเติบมั้งเนอหใช่โอ,โอ,อม้มาๆมา ผูห้หลักเติมเป็นทองเนอะทองขาวเนะเทียมจฉยหนึงห่งฮรับมันเป็นขุดเอจิรอเด้เลยขุดเอาเล็กสอง ข Và... oh. <guarantetiny> <tiny> ุดอากิรอเว้ยค่อยๆซับสุบัติของสัตว์เบิ่งนี่ไปเคาะโทรศัพท์อือโออีกคู่นึงโครถยุงอันนี้น่ะสเก็ตสเก็ตนะเนาะมันบ่มีเออง่ายๆมันตื่นฮะ ลุงควางตัวนึ้เจมันสิงกันจริงจริงกันมั้ง่ดี๋ยวที่นับที่กับต่อใหม่นี่โอ้ได้ไลโลเติบด้วยี่ ไทยโทรศัพท์ขอกระไดเดี่ยวชมไงเลียนเนี่ยมันเหี้ยรับเหี้ยละโอ้ลงเงไมี่เลยเนาะแฮงแตกแฮงเหี่ยไม่คืออยากแค่จีลอนี่คือย่ลกแค่นีขาก็ไงาไมใตครเาไมแลมันแตกมันจะจุบลงมันจุบลงแล้วมันแตก น้อยเอจ้ะน้อยมากัีบดินตแตบัวด็มตัวนี้ลึกน้องมีบแโตกแตกมีนะคบแตกมันกับิดินนี่คือเก่าเนาะเห็นคนบตงประจมนะฮก็ยังเสียวจีประมาจานครับถึกใหม่ถอใหม่จารัก